คนได้ที่คิดว่าชีวิตข้องตัวเองบ่มีคุณคา่าคนได้ที่คิดว่าชีวิตตัวเองบ่มีความหมายอีกต่อไปลองฟังคลิปนี้ให้จบในทางพุทธศาสนาคนคนหนึ่งทีจะมีโอกาสเกิดมาจุติบนโลกมนุษย์จะต้องสั่งส้มบุญบารมีเป็นไล่กับไล่กันหนึ่งกับหนึ่งกันไล่กลัวหนึ่งพันปีทีสั่งส้มบุญบารมีเสือบาวามีสัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ อยู่โลกใบนี้ตั้งแต่ตัวเห็บตัวมัดตัวไ้ตัวเป็ดตัวไก่ตัวมูตัวมาตัวแบะตัวงัวตัวควายแม้กระทั่งเสื้อสิ่งกระถิ่งเฮตัวซางยากจะมีโวกาสเกิดมาเป็นคนแบบเฮาจากครั้งหนึ่งจากศาสตร์หนึ่งแต่เข้าเจ้าได้แต่ขิดบ่มโวกาสได้เกิดมาและส่วนตัวเฮาถือว่าเป็นผู้ที่ทึกเลือกที่ได้มีโวกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นศัตว์ที่ประเสริฐที่สุดที่สามารถสั่งส้มบุญบารมีได้ ทำความดีได้เต็มที่ทาความเพียรได้เต็มทีแบบนี้และถ้าเหาย้อนกลับไปเขาคือผู้ทีสนะเขาคือผู้ทีทึกเลือกตั้งแต่เริ่มตนเขาคือผู้ทึกอเลือกมันสังเกตออกอยุบบอลได้เพราะว่าตั้งแต่เขาเป็นตัวอสุจิไล่ล้านตัวที่ปล่อยออกมาจากพอของเขาไล่ล้านตัวนั้น แกงแย่งสิ่งดีสิ่งเดนเพื่อจะเข้าไปห่วยไข่ของแม่แต่เหาเป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปได้ทื่ว่าฟ้าฝันล่ร้านชีวิตมาแล้วจึงมีโอกาสได้มาอยู่ในห่วยไข่ของแม่แล้วแม่อุ้มท้องมาพาระยรเเวลาเก้าเดือนบ้างละสิบเดือนบ้างสิบเอ็ดเดือนบ้างอันนี้แสดงว่าเหาทนทานจนว่าแม่ได้คอเฮาออกมา เมื่อแมคคอเท่าออกมาเขากำเนิดลืมตาอาปาคบังโลบายนี้ตอนที่เม่จะป้อนเข้าป้อนน้ำเช็ดคีเสเช็ดเนียวแล้วก็เลี้ยงดูเขามาจนเพิ่งปัจจุบันนี้ชื่อว่าบอธรรมดาเขาผ่านเรื่องเชียดเป็นเชียดตายมานับบท้วนพอแม่คือกันเลี้ยงดูเขามาผ่านเรื่องที่มันเชียดเป็นเชียดตายมานับบทุวนแต่ตอนนี้โพลิทียังคิดว่าชีวิตเขาบ,บ่มีคุณค่าฝังต่อไปลองท่ามใจตัวเองเบิ้งว่า มื้อนี้มีคนมายืนสเสนอจะซื้อตาข้องทานหนึ่งหน่วยโดยใช้เงินมูลค่า10ล้านบาททานจะค่ายบอคำตอบเลยทุกท่านบอค่ายถ้าจะซื้อแค่นข้างหนึ่งสิบล้านบาทท่านจะค่ายบอทุกคนบอค่ายจะซื้อค่าข้างหนึ่งสาวล้านบาทจะค่ายบอบอมีไพ่ค่าย ฉะนั้นถ้าเอาตาซ่องน่วยมารวมกันแค่นซ่องเบื้องค่าซ่องเบื้องมารวมกันเอาอิมวะทุกส่วนมารวมกันห่างกายข้อเหาท่านจะเห็นเลยว่าคุณคาา่ามหาศสลนคิดได้ดังนี้อย่าโทษตัวเองอย่าโทษพ่อแม่อย่าโทษสัตว์กำเนิดจงลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้มีคุณคา่าคือกันกับสิ่งที่